สวัสดีค่ะ พบกับ Inspire Talk นะคะ ที่จะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกับนักเขียนหรือกูรูในหลาย ๆ ด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการใช้ชีวิตหรือการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาชวนคุณพ่อคุณแม่มาอ่านนิทานให้ลูกฟังกันนะคะ เพราะว่านิทานเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีต่อการเรียนรู้ฝึกฝนจดจำแล้วก็นำไปปฏิบัติเป็นแบบอย่างค่ะให้กับน้องๆนะคะ แล้วนิทานบางเล่มเนี่ยก็ถึงขั้นกับเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆได้เลยนะคะ วันนี้ Inspire Talk ก็เลยได้รับเกียรติจากคุณธารินีเหลืองอารีพรนะคะ ผู้เขียนหนังสือนิทานเด็กค่ะ จะมาพูดคุยกับเรานะคะว่านิทานสำหรับเด็กในยุคนี้เป็นยังไง และทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงจะต้องอ่านนิทานให้กับลูกๆได้ฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณปุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอ้อม
ค่ะขออนุญาตเรียกคุณปุ้มนะคะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
คุณปุ้มคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องนิทานความแตกต่าง ความแตกต่างของนิทานในยุคนี้กับนิทานในยุคก่อนๆสมัยที่คุณพ่อคุณแม่เล่าให้เราฟังนะคะ เป็นนิทานอีสปอย่างเงี้ยค่ะ นิทานยุคนี้กับยุคก่อนมันต่างกันยังไงคะ
อืม เอ่อสำหรับนิทานในยุคยุคก่อนๆนะนะคะที่เราจะเห็นกันเขาก็ถ้าได้พูดในเรื่องของตัวละครส่วนใหญ่เอ่อที่เราเห็นนิทานอีสปตั้งแต่เด็กๆอะค่ะตัวละครเขาจะเน้นในเรื่องของการใช้สัตว์ตัวละครสัตว์ที่แบบว่าเพราะว่าตัวพวกเนี้ยคือเด็กเขาจะชื่นชอบแล้วก็มันอาจจะสื่อสารได้ง่ายอะค่ะแล้วก็ในเรื่องของเนื้อหามักจะต้องมีข้อคิดจบท้ายให้แต่ว่าสำหรับนิทานในยุคนี้ค่ะมักจะแบบว่าทุกอย่างก็คือเราเราไม่ได้บอกในสูตรสำเร็จเลยว่าเรื่องเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรอะค่ะแต่หมายความว่าให้ผู้อ่านไปอ่านเราวิเคราะห์เอาเองว่าในเล่มนี้มันสอนอะไรซึ่งจริงๆประเด็นในการสอนของนิทานยุคนี้ค่ะมันจะมีหลายประเด็นในเล่มเดียวเลยบางทีมันอาจจะไม่ได้พูดแค่เรื่องเดียวจริงๆเราสามารถจะแตกเป็นประเด็นอื่นๆได้อีกอะค่ะ
ค่ะ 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 ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆเนี่ยไปขยายความเหมือนจินตนาการ แล้วก็สร้างสรรค์ตอนจบของเรื่องเนี่ยได้เองด้วยนะคะอ่ะถ้าถ้าเราจะเทียบนะคะเอ่อนิทานยุคก่อนยุคนี้อ่ะเราเห็นข้อแตกต่างแล้ว
ค่ะ
แล้วอะไรคะที่มันเป็นจุดเด่นพิเศษสำหรับนิทานในยุคปัจจุบันนี้
ถ้าในยุคปัจจุบันนะคะก็คือจริงๆแล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรคุณพ่อคุณแม่ยุคนี้ค่ะเขาอยากได้นิทานที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับตัวลูกเขา
โอ้
เพราะฉะนั้นก็คือจุดเด่นก็คือเหมือนว่าคือในสังคมอะค่ะมันมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเด็กอะค่ะถ้าเราดึงประเด็นพวกนี้มาทำนิทานนะคะมันก็จะช่วยตอบโจทย์ในการแบบว่าในการแก้ปัญหาในการใช้เขาเรียกว่าในการแก้ปัญหาของคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่เขามองหาว่าจะอยากจะใช้อะไรที่จะช่วยให้เขาได้คุยกับลูกในเรื่องของแบบสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะให้ง่ายขึ้น
เหมือนเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะที่ที่ช่วยที่ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอ่อสร้างความสัมพันธ์หรืออบรมสั่งสอนลูกเนี่ยได้ง่ายขึ้น
ใช่
นะคะประกอบกับที่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็หยิบนิทานขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งแล้วก็มาคุยต่อกับลูกๆได้เลยนะคะทีนี้เนี่ยเอ่อสังเกตว่านักวิชาการหรือเอ่อนักวิชาการที่ศึกษาเกี่ยวกับทางด้านพัฒนาการเด็กเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องอ่านนิทานให้ลูกฟังนะ
ใช่
เออจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรบ้างคะที่ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยถึงควรต้องอ่านนิทานให้ลูกๆฟังแล้วลูกๆเนี่ยได้อะไรจากการที่คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟัง
เอ่อ อันดับ อันดับแรก ๆ เลยอะนะคะ ในการที่คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ นิทานให้ลูกฟังอะค่ะ มันถือว่าเป็นการได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยจะเหมือนว่าสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นในครอบครัวอะค่ะ ก็คือเด็กที่เขาได้รับความอบอุ่นตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร ได้รับความอบอุ่นจากคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างเต็มที่อะนะคะ ก็จะสามารถทำให้เขา เขาแบบ เขามีต้นทุนตรงเนี้ยดีอยู่แล้ว ใน มันจะช่วยเสริมในเรื่องต่าง ๆ เมื่อแบบว่าทั้งทางอารมณ์จิตใจ เมื่อเขาได้ฟังนิทานที่คุณพ่อคุณแม่เล่าอะค่ะ ก็คือตรงเนี้ยเขาจะรู้สึกเขามีความสุขแล้ว มีความสุขในชีวิตประ ในชีวิตที่เขาทำอยู่ แล้วคือหมายความว่าเขาก็จะทำสิ่งต่าง ๆ เขาเรียกเป็นเด็กที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็จะทำสิ่งต่าง ๆ แบบได้อย่างมีความสุขอะค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เขาก็แบบว่าในการใช้นิทานให้ ให้ลูกอะค่ะ หมายความว่าเขาก็สามารถที่จะนำมาอ่านในทุก ๆ วันก็ได้ ทุก ๆ คืนที่มีเวลาร่วมกันน่ะค่ะ เราสามารถใช้นิทานตรงส่วนเนี้ยในการแบบเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้กับลูกได้ แล้วก็ตัวนิทานเองก็สามารถที่จะแบบช่วยบอกช่วยสอนในสิ่งต่าง ๆ ที่คุณพ่อคุณแม่เขาอยากจะสอนให้กับลูกเขาอะค่ะ
ค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์เป็นเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะถ้าความสัมพันธ์ดีแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะบอกจะสอนอะไรนะคะก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีกับจากจากลูกๆนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญมาถามถึงผลงานของคุณปุ้มนะคะนิทานชุดปิงปิงชุดนี้ค่ะคุณปุ้มได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรที่ไหนคะ
เอ่อ คือก่อนหน้านี้ค่ะ ทาง ทาง Plus Education น่ะค่ะ ปุ้ม จริงๆปุ้มออกตัวก่อนว่าปุ้มมาเป็นหนึ่งในทีมของนักเขียนนะคะ
ค่ะ
นิทานชุดนี้ ก็ก่อนหน้านี้ค่ะ ทาง Plus Education นะคะ เราทำนิทานชุดป๋องแป๋ง แล้วก็คือได้รับ
ค่ะ
feedback จากคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างดีเลยใช่
ดีมากค่ะ
แล้วก็เลยมีคุณพ่อคุณแม่บางส่วนที่เขามีลูกสาวอะค่ะ เขาเข้ามาถาม แบบถามกันเยอะมากเลยว่า ป๋องแป๋งอะใช้กับลูกสาวได้หรือเปล่า ซึ่งบางเล่มเนี่ยมันก็ดูแบบเด็กผู้ชายนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยคุยกันว่างั้นเราควรจะทำนิทานสำหรับเด็กผู้หญิงบ้าง เพื่อจะตอบโจทย์แบบพวกเกี่ยวกับ เอ่อ อยากจะบอกในเรื่องของการคุกคามทางเพศอะไรเงี้ย สำหรับเด็กผู้หญิงที่ควรจะต้องป้องกันอะนะคะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเราจะทำนิทานสำหรับลูกสาวให้คุณพ่อคุณแม่กลุ่มนี้อะค่ะ
ค่ะก็เลยกลายมาเป็นปิงปิงนะคะและนิทานในชุดนี้ค่ะคือธีมหลักเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรคะแล้วก็คือสอดแทรกเรื่องราวที่เป็นคำสอนหรือเป็นจินตนาการอะไรสำหรับเด็กๆไว้บ้างคะ
เอ่อสำหรับนิทานปิงปิงอะค่ะจริงๆแล้วเรื่องส่วนใหญ่ก็คือจะเกี่ยวกับเหมือนกับสิ่งรอบตัวของเด็กเลยอะค่ะในแต่ละซีรีส์ซีรีส์แต่ละชุดของเราก็คือจะต่างต่างกันออกไปบางเล่มก็จะไปเน้นในเรื่องของเกี่ยวกับมีสวัสดีสอนเด็กสวัสดีขอบคุณหรือขอโทษนะคะหรือในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับประเด็นทางสังคมในการที่แบบปิงปิงไม่ยอมเหมือนแบบแล้วก็มีจะมีพวกปิงปิงไม่ใส่หน้ากากอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบว่าสอนในเรื่องที่เขาเรียกที่กำลังเป็นที่สนใจของคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็จะมีชุดล่าสุดที่ออกมาอันนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับสนุกสร้าง อี เอฟ อะค่ะก็จะมีแบบว่ามีเล่มพวกบ้านของต้นไม้ของปิงปิงอย่างเงี้ยค่ะปิงปิงขายของหรือว่าปิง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 ขนมขนมครกของปิงปิงแล้วก็ปิงปิงเล่นเก้าอี้ดนตรีอะค่ะพวกนี้ก็คือจะเป็นชุดใหม่ที่ออกมาคือจะเน้นเนี่ยเกี่ยวกับสนุกสร้าง อี เอฟ เป็นกิจกรรมต่างๆที่เด็กได้ใช้แล้วก็จะเสริมสร้าง อี เอฟ ให้กับเขาด้วยค่ะ
ก็เรื่องของชีวิตประจำวันนะคะ การดำเนินชีวิต
ใช่ค่ะ
ในในในทุกๆวัน แล้วก็เรื่องของการสร้างวินัย เรื่องของ อี เอฟ นะคะ อันนี้ที่อยู่ในชุดปิงปิง นิทานชุดปิงปิงมีทั้งหมดกี่เรื่องคะตอนนี้
ตอนนี้ทำมาทั้งหมดห้าชุดค่ะห้าชุดยี่สิบเล่มค่ะ
ห้าชุดนี่แบ่งเป็นยังไงคะวัยไหนบ้าง แล้วแต่ละชุดเนี่ยพูดถึงอะไร
อ๋อ คือจริงๆค่ะคือจริงๆในในชุดเขาอ่ะเขาจะมีทั้งหมดเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในช่วงวัยตั้งแต่ที่เด็กอ่านอ่านได้นะคะก็คือวางไว้ตั้งแต่ศูนย์ถึงหกปีเลยอะค่ะคือถ้าเด็กเป็นเด็กเล็กๆเองเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องอ่านให้ให้ให้ลูกฟังอะค่ะแต่ถ้าเป็นเด็กโตอ่านเองได้ก็คือจะให้เขาอ่านเองซึ่งแต่ละซีรีส์เนี่ยมันก็จะแบบแล้วแต่ว่าจะแบ่งชุดอะไรกันออกไปอะนะคะอย่างอย่างชุดของชุดนี้เป็นชุดระวังภัยอะนะคะอย่างชุดปิงปิงไม่ยอมที่คนพูดถึงกันเยอะๆค่ะเขาก็จะมีของเขาสี่เล่มเหมือนกันจะมีปิงปิงไม่ยอมปิงปิงไม่ใส่หน้ากากปิงปิงไม่ซนอีกแล้วแล้วก็ปิงปิงถูกหลอกค่ะอันนี้ก็จะเหมือนเน้นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเกิดระวังภัยรอบๆตัวที่จะเกิดขึ้นกับลูกได้ค่ะซึ่งสังเกตว่าสิ่งต่างๆพวกนี้มันแบบมันจะเกิดขึ้นตามที่เราได้เห็นในข่าวเป็นประจำนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ชุดหนึ่งแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของอันนี้จะเกี่ยวกับเป็นปิงปิงชุด Stop Bully อะค่ะก็จะเห็นว่ากระแสบูลลี่นี่คือแบบค่อนข้างเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยมีซีรีส์นี้ออกมาค่ะก็จะมีอย่าแกล้งปิงปิงไม่ชอบอย่าบิดหูปิงปิงกลัวแล้วอย่าเปรียบเทียบปิงปิงน้อยใจแล้วก็อย่าล้อปิงปิงอายนะอันนี้ค่ะก็เป็นสิ่งต่างๆที่เด็กเขาได้เจอแล้วคือเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่รู้อะค่ะว่าการกระทำบางอย่างที่คุณผู้ใหญ่ทำกับเด็กอะค่ะเด็กเขาไม่ชอบแล้วควรจะต้องทำยังไงอะค่ะ
ค่ะ ก็เป็นนิทานที่ช่วยแก้ปัญหาด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ทราบว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยขึ้นกับลูกของเราเนี่ยควรจะต้องบอกลูกว่ายังไง
ค่ะ
หรือควรจะต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ที่จะแกล้งลูกเราหรือมาหยอกล้อลูกเราเนี่ยยังไงได้บ้างนะคะ คราวนี้เนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งที่เป็นที่ฮือฮามากเลยนะคะ ก็คือเล่มปิงปิงไม่ยอมเนี่ย มันฮือฮา
อืม
มันมีกระแสขึ้นมายังไงคะ อยากจะ ให้ช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
คือจริงๆมันเริ่มมาจากที่ว่ามีคุณพ่อค่ะเขาไปเห็นอ่าเขาเอาภาพในนิทานปิงปิงไม่ยอมไปลงในสื่อโซเชียลอะค่ะแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ มีเพจดราม่าแอดดิกอะค่ะเขาเห็นเขาก็เลยเอาภาพเนี้ยไปลงแล้วเขาก็ถามว่าเฮ้ยเออหนังสือเล่มนี้ดีนะอะไรเงี้ยเหมือนแบบน่าสนใจก็เลยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะอะค่ะก็มีทั้งที่ดีแล้วก็ที่ ก็เลยแล้วก็ที่ไม่ชอบอะไรเงี้ยมีทั้งชอบแล้วไม่ชอบแต่ว่าส่วนใหญ่อะค่ะส่วนใหญ่ก็ออกไปในทางชื่นชมชื่นชมมากกว่าซึ่งจริงๆมองแล้วว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีที่ที่สังคมเขาเรียกว่าอะไรตอนนี้สังคมเขาตื่นรู้กับเรื่องพวกนี้แล้วนะคะที่จะแบบให้เด็กเขาต้องเฝ้าระวัง สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตั้งใจเนี่ยคุยกันในกองบกค่ะตั้งใจเลยที่จะทำเรื่องนี้ออกมาค่ะเพื่อให้เด็กอะเขารู้จักวิธีในการป้องกันตัวเองแล้วก็วิธีเอาตัวรอดอะค่ะจากการถูกคุกคามทางเพศอะค่ะที่เราเห็นกันอยู่แบบมีข่าวให้เห็นในเป็นแบบประจำเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่ามีกระแสช่วงนั้นขึ้นออกมาแล้วก็พอล่าสุดก็มีประเด็นแนวๆนี้อีกก็เลยมีถูกกลับมาพูดถึงอีกรอบนึงแล้วก็พ่วงกับป่องแปงไม่ยอมอีกอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบมีกระแสคนที่เขาแบบสนใจเขามาดูกันอีกค่ะ
ค่ะ แต่ เอ่อ มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่ ที่พูดถึงหนังสือชุด เอ่อ เล่มนี้นะคะ ไม่ใช่ เอ่อ ชุดปิงปิงเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะปิงปิงไม่ยอมเนี่ยค่ะ ก็คือการใช้ถ้อยคำ
อืม
ของนักเขียนของผู้เขียนที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมา ตรงนี้ทำไมถึงเรา เรา เอ่อ ทางกองบก.เนี่ยลงสรุปกันยังไงคะ ถึงแบบ เออ ใช้ถ้อยคำนี้แหละให้มันตรงๆไปเลย ไม่อ้อมค้อมในโดยเฉพาะในเรื่องของเพศค่ะ
ค่ะคือจริงๆ เขาเรียกว่าอะไรในการสอนเด็กอะนะคะเขาเรียกว่าในการที่เราจะเรียกอวัยวะคือเขาต้องบอกว่าเขาต้องให้ทำให้ทุกอวัยวะมันเป็นสิ่งที่มันมันไม่ต่างกันนะคะในการที่จะพูดสิ่งเหล่านี้ออกไปอะค่ะมันก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เด็กเขาเด็กเขาเรียนรู้ได้ง่ายคือถ้าแบบเป็นอ้อมเป็นคำอื่นคือบางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้เขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ว่าสิ่งที่เขาต้องการที่เราต้องการจะสื่อคืออะไรเราก็เลยคุยกันว่าโอเคงั้นเราใช้คำตรงนี้เลยนะให้ให้เข้าใจกันเพราะพ่อแม่และคนส่วนใหญ่อะค่ะใช้คำแบบนี้เหมือนกัน
อ่า
ก็เลยคิดว่าจริงๆมันก็ไม่น่าจะมีปัญหา <laughs> แต่ก็มีบางท่านที่ก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันมันแรงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ค่อนข้างจะตรงไปตรงมา แต่ว่า
ใช่
ทาง ทางทีมงานก็มองว่าก็เหมือนกับเราเรียกแขนขาหู
ใช่ค่ะ
จมูกปากตานะคะก็เหมือนเป็นชื่อเรียกแทนค่ะ
ใช่
ค่ะ นอกจากนิทานชุดปิงปิงแล้วเนี่ย คุณปุ้มเนี่ยก็ยังมีผลงานนิทานชุดนิทานต่างมุมอีกด้วย นิทานต่างมุมนี่มันเป็นยังไงคะ ต้องการที่จะนำเสนอหรือบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่หรือเด็กๆคะ
อืมขออนุญาตหยิบให้ดูนิดนึงนะคะ
เออ
ในนิทานต่างมุมอะค่ะจริงๆก็คือมีด้วยกันทั้งหมดสี่เล่มจะมีลูกไคหว่า
ค่ะ
แม่จ๋าอย่าทิ้งหนู ใครก็ได้ช่วยลูกฉันทีแล้วก็ลูกฉันหายไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่แนวคิดที่คิดจะทำนิทานต่างมุมอะค่ะ ชุดเนี้ยขึ้นมาเพราะว่าเห็นเลยค่ะว่าแบบเรารู้สึกเลยว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาค่ะในสังคมไทยมันมีความขัดแย้งกันแบบทางความคิดกันเยอะอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนว่าจริงๆบางเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กๆที่แบบว่ามันแค่มองกันคนละด้านคิดกันคนละมุมแค่นั้นเองอะค่ะ เลยคิดว่าถ้าเขาลองแบบเปิดใจฟังความเขาเรียกความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง เปิดใจฟังมุมมองของคนอื่นบ้างอะค่ะ ก็อาจจะเห็นอะไรบางอย่างก็ได้ที่เรามองข้ามไปอะค่ะ แล้วก็เพราะว่าบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่มันแบบดำมืดสนิทหรือแบบขาวจนสะอาดอะไรเงี้ยค่ะ อยากให้แบบเปิดใจฟังกันและกัน เราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการทำนิทานชุดต่างมุมอะค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็คือเอ่อนิทานชุดเอ่อนิทานต่างมุมนะคะ
ค่ะ
ชุดนี้ได้รับการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะมีคอมเมนต์มีอะไรเข้ามายังไงคุณพ่อคุณแม่บอกว่ายังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ เพราะว่าอย่างในชุด เอ่อ เล่มนี้ค่ะ ของชุดนี้ก็คือได้รับรางวัลด้วยอะค่ะ ได้รับรางวัลเป็นหนังสือรางวัลชมเชย หนังสือดีเด่นของสพทนะคะ แล้วก็มี เอ่อ คุณหมอประเสริฐผลิตผลการพิมพ์อะค่ะ เขาเอาไปพูดในเพจของเขา ตรงนี้ก็ต้องแบบยกความดีความชอบให้พี่นักวาดคุณสมบัติคิวฮกด้วยค่ะ ที่ว่าเขาช่วยนำ เขาเรียกรังสรรค์ภาพสวยๆงามๆให้คนเห็นแล้วเขาอยากจับมานะคะ แล้วก็
ค่ะ
คือจริงๆแล้วคือแบบว่ามีคุณพ่อคุณแม่ที่เขาสนใจ เขาก็แบบว่าอย่างที่เห็นบางทีเขาไปซื้อซื้อมาก่อนหนึ่งเล่ม แล้วเขาก็แบบว่าตามมาหาอีกเล่มที่เหลืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเออลูกเขาอ่านแล้วเขาสนุกเขาอยากจะมาตามอีกเล่มที่เหลือเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราเป็นคนทำเราเห็นแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากที่แบบเฮ้ยสิ่งที่เราสื่อแล้วเขาเข้าใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะก็แสดงว่าเด็กๆชอบนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะชอบด้วยเหมือนกันนะคะค่ะคราวนี้ในฐานะที่คุณปุ้มเองเนี่ยเป็นนักเขียนหนังสือเด็กนะคะคุณปุ้มมีความคิดเห็นยังไงคะต่อการที่ให้เด็กเล็กๆเนี่ยได้ใช้เครื่องมือสื่อสารเครื่องมือดิจิตอลมือถือหรือแบบว่าใช้เวลาที่เขาบอกว่าเป็น screen time เนี่ยค่อนข้างจะเยอะในยุคนี้
อืม อืมถ้าสำหรับเด็กเล็กๆเลยนะคะ ถ้าอย่างแบบตามผลการวิจัยทางการแพทย์อะไรที่ที่เราเห็นกันบ่อยๆหรือทางคุณหมอบอกค่ะ
ค่ะ
เด็กที่อายุต่ำกว่าสองขวบอะค่ะ ไม่ไม่ควรอย่างยิ่งเลยที่จะแบบไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้อะค่ะ เพราะว่ามันส่งผลเสียกับพัฒนาการในทุกๆด้านเลยอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายก็จะแบบทางสายตาใช้นานๆแบบว่าไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวก็จะเกิดให้ก่อให้เกิดโรคอ้วนก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ในด้านของทางอารมณ์เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเด็กที่ใช้เครื่องมือพวกนี้เขาจะแบบเหมือนเขารอไม่เป็นนะคะ เขาจะรู้สึกเขารอคอยไม่ได้ทุกอย่างมันต้องเร็วไปหมด
ค่ะ
ทำให้เกิดความหงุดหงิดฉุนเฉียว หรือทางในด้านของเอ่อสังคม การที่เขาเล่นอยู่กับหน้าจอนานๆนะคะมันก็เหมือนว่าเขาจะแบบ ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นทำให้เวลาเขาออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ย เขาเขาอยู่ไม่ได้เพราะเขารู้สึกเขาเขาอึดอัดในการที่เขาจะแบบพบปะผู้คนคนอื่นหรือว่าถ้าสิ่งที่สำคัญก็คือทางด้านแบบสติปัญญาค่ะเพราะว่าสื่อเหล่านี้มันเป็นสื่อทางด้านเดียวมันเหมือนว่าเด็กได้แค่รับแต่ว่าไม่มีการโต้ตอบทำให้สมองเขาไม่ได้พัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นนะคะถ้าสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยไม่ไม่ควรอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้คุณปุ้มได้ฝากแง่คิดสำหรับการเลี้ยงดูเด็กๆในยุคดิจิทัลแบบนี้ค่ะ
ก็สำหรับเด็กในยุคนี้นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ที่จะเลี้ยงเลี้ยงลูกในยุคนี้ค่ะมันอาจจะต้องแบบเราต้องปรับตัวกันนิดนึงแต่คือหนังสือเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ถ้าสำหรับเด็กเล็กๆอะค่ะยังไงการอ่านหนังสืออะก็ได้ใช้พัฒนาการเยอะกว่า ที่จะใช้กับการอ่านผ่าน iPad หรืออะไรนะคะอย่างนั้นอาจจะเหมาะกับผู้ใหญ่มากกว่าแต่ว่าถ้าเด็กเขาได้หยิบจับหนังสือเขาได้ เขาได้เขาเรียกเปิดเองพลิกเองอะค่ะเขาจะได้เรียนรู้แล้วเขาจะได้พัฒนาการในด้านร่างกายของเขาเองเด็กแบบได้ได้พัฒนาการในทุกๆด้านของเขาในการที่จะใช้ ในการอ่านหนังสือนิทานนะนะคะแล้วก็คิดว่าถ้าแบบคุณพ่อคุณแม่เขาได้ใช้เวลาร่วมกันให้ลูกเนี่ยได้อ่านหนังสือนิทานร่วมกันใช้เวลาร่วมกันตั้งแต่แรกเนี่ยค่ะจนลูกเขาแบบ
ค่ะ
โตในระดับที่เออเขาได้เรียนรู้ทุกๆอย่างเนี่ยเขามั่นใจได้เลยค่ะว่าถ้าเด็กที่เขาได้อ่านนิทานแล้วก็มีความสุขกับการที่มีความสุขเขาเรียกกับการความสัมพันธ์ในครอบครัวที่แน่นแฟ้นนะคะมั่นใจว่าลูกที่โตไปอะค่ะก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีอย่างที่คุณพ่อคุณแม่เขาต้องการค่ะ
ค่ะ เป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขได้นะคะ ค่ะเอ่อ
ค่ะ
ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นแล้วนะคะ ว่านิทานเนี่ยไม่ใช่แค่หนังสือที่จะช่วยสร้างความเพลิดเพลินให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือเด็กๆเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังมีประโยชน์มากมายในแง่ของพัฒนาการเด็กนะคะ แล้วนิทานเนี่ยก็สามารถที่จะ เอ่อ เล่าคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ลูกๆเนี่ยฟังได้ตั้งแต่แบบเบาะไปจนถึงประถมเลยนะคะ บางบ้านเนี่ยวัยรุ่นก็ยัง ยังอ่านหนังสือให้กันฟังอยู่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยยังไงก็ตามนิทานก็ยังเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับครอบครัวค่ะ นอกจากนี้นะคะ เด็กที่ได้ฟังนิทานจากคุณพ่อคุณแม่เป็นประจำเนี่ยก็จะได้รับการปลูกฝังให้เติบโตขึ้นเป็นคนที่รักการอ่านอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณปุ้มนะคะ คุณธารินีเหลืองอารีพรค่ะ ผู้เขียนนิทานชุดปิงปิงและหนังสือเด็กชุดนิทานต่างมุมเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วกลับมาพบกับ Inspire Talk ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ